ก็ดูมาเยอะ
อืมครับ
แล้วทีนี้ก็เห็นว่า มันน่าสนใจ
ครับ
ตัดสินใจมาเนี่ยค่ะ
มีความเชื่อในเรื่องของศาสตร์การทำสุสานมาก่อนหน้านี้ไหม แฟนเขาเล่าว่าเป็น FC ติดตามผลงานของผมฟังเรื่องราวของผมเนี่ยมา 3-4 ปีแล้ว แล้วก็เผอิญมันถึงจุดที่เขารู้สึกว่า ทำยังไงก็แล้วแต่เขาแก้ปัญหาชะตาชีวิตเขาไม่ได้ เขาก็เลยคะยั้นคะยอให้แฟนเขาลองมา สนใจลองมาศึกษาเรื่องราวของแซกีดูแนะนำเพิ่มเติมว่า ปกติแล้วถ้าเขาทำแซกีกับผมเนี่ยเร็วกว่านี้ ผมก็จะบอกเขาว่าโอกาสที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นแต่ว่าทำแซกีต้องบอกว่าตอนนี้ปีนี้เนี่ยปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยรุมเร้าทั่วโลกอาจจะใช้เวลา นานนิดนึง โดยปกติแล้วผมบอกว่าถ้าทำแซกีเรื่องการงานนะอยากจะให้ระยะเวลาวัดผลเนี่ยมันคือ1ปี สำหรับคนที่ดูคอนเทนต์นี้แล้วสนใจในเรื่องของแซกีนะครับสามารถติดต่อผมได้ที่ สำนักฮวงจุ้ยกระแสธาตุครับ